โอ้โห นี่ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศครับผม บรรยากาศการตกปลาสร้อย
ปลาเล็กครับปลาเล็ก
<laughs> ทำไมไหนว่าคนมากเกินทำไมมีแค่นี้
เข้าไปวานเงี้ยเลยครับ
แหมไหนว่าช่วงนี้เขาแม่วานเนี่ย
ห้ามห้ามไหนห้ามไหน
ห้ามคนหากินไม่ได้เออ รถจะล่ม อันนี้เซียนเซียนบูนี่เนี่ย
ใหญ่เขาจะตัวหนึ่ง
โอ้โหทำไมล่ะ
ก็ตีกินตีกินตีไม่กินด้วยไปอยู่นู่น
นี่เซียนบอยวัดเอาวัดเอาเลยจังหวะ
ใหญ่หมดแล้วหมดยากลับละ
เฮ้ยได้กิโลเหรอ
อู้เดี๋ยวปลาจะสองหลุม
<coughs> ทำไมได้หน่อยแต่ล่ะ
เกียร์ละบูดิ
ดึงเอาดึงเอา โอ้ก็แขนนี่เกาะดีแท้ๆ
วันนี้วันไหนนี่วันนี้
ปลานี่กระชาก
วันเสาร์
ไม่หรอก
พรุ่งนี้จะไปผาบ่อก็เลยขอเมียแป๊บหนึ่ง
นี่
<laughs> โอ้ยลมไป
นี่เนี่ยตีแข่งลม
สิเกาะหูผมไหมเนี่ย
ดู ตะกอนนะบอยก็มีเดียวอยู่ในรถนะแต่ต้องมัดไหม
อ๋อมาใหม่กันเนี่ย เออ
ล้างมาตะกระเบือ
อ่ะโอเคครับผม วันนี้ขอลองมั่ง หาเบียดเสียดเขานี่แหละทำไมทั้งนั้นไม่เขาเนี่ยนานทั้งนั้นอ่ะ <coughs> ทำไมมีคนตก
ก็ผมไม่นี่เลยนี่ก็มาตรงว่า
อ่า อ๋อเซียนเซียนเซียน โอ้ยตายพันกันเอะแยะหมด
เหลือแล้ว
<laughs> ต้องระวังหูด้วยอยู่หลังๆเนี่ยระวังหู
ใหญ่ๆอยู่หลังนี่
<laughs>
โอ้
โอ้ตีตุ้งหมดเลยเว้ย
เอาที่ไปเทียพันมา
โอเค ก็ใส่นี่ไหม เม็ดโฟมไหม มันจะกินไงเหรอ
ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้
เนี่ย
โอ้โหเย็นไม่เป็นฝาเลยโอ้ย
โอ้ยที่ปั่นยินว่าอุ้ย
อืม
ตอนยินยิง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 อยู่
โอ้มันพ่อเปลี่ยนได้หรอกวะสำนัน
โอ้ย
นะ
ซอยสาม
ซอยสามนี่เด้บอลก่อนที่แกจะแยกมาเนี่ยมันจะมีทางเลี้ยวทางขวา <coughs> เอ้ยเลี้ยวซ้ายไว้แกมาจากหนองบัวลมเนาะ มันจะมีทาง
ฉันมานี่มา
โรงงานน้ำตาลแล้วก็เลี้ยวขวาตรง ตรงตรงตรงโกกโพน่ะเอ้ยแต่โกกโพก็ตัดแล้ว
เขาไปตัดถึงปูมาอยู่นี่ รถโลโก้ตัดออกแล้ว
ก็ตัดออกแล้ว
ฉันมาทางนี้มาแยกโรงเรียนอะไรนี่ มาใส่หก
เดี๋ยวรอมันเย็นกินทีเดียว
นี่ครับผม
ขาดเปล่า ขาดเปล่าดิ
ตกปลาสร้อย
ฉัน
ทุ่นลอยครับ
อยู่บ้านคือกันเดี๋ยวฉันส่งไว้ฉันก็เดินทำงานทำทำทำมันจะเย็นฉันมาสู่โลกเดี๋ยวฉันก็เสียเวลา
ลักษณะจะเป็นแบบนี้ นี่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 
กาแฟกาแฟเย็นอะไรเย็น
ฉันเวียงนาแกเด้อ ฉันเวียงนาแกเด้อ แกตกอยู่ไหมนั่น นะโอ้แกได้ปลาวิ่งไหวแล้วนอนรออะไรหรอก เอาอีกเลย
หาทางทำงานตรงไหนจักรลา
<laughs> โอ้ไกลไปละ เอาเลยยอมไม่ปลาจะกินไหม <laughs>
ทำไมนั่งเฉย ยก
ปลากินเหรอ
ตีมาเรื่อยๆมันก็กิน ตีไม่เช่บางทีมันก็ไม่กินมันขัดแล้ว
ฮะ
มันต่อยมันชอบตกใหม่ๆมันจะกินเลย
นะ
แต่มันกินเลย กินแล้ว กินได้กันพุทธซับ
เข้าไป โอ้ยดึงจนทุนไม่จมเลยนะ <laughs>
ใช่
มีบาทหรอก
ดึกดึกดึกว่าเหยียบแต่มันแข็งไงต้องตรงมาอีก
ยังไม่ฟุ้งเนาะ
ครับต้องต่อยต้อง
อ่ะ โอ้ย
ต้องต่อยกับทุกอย่างคือกันน้องนางมันจะธรรมดาเลย
โอ้ยเอ็นมันเป็นกระยูมันไหม เฮ้ยกินไหมกินไหม ปันเละ
ทำไปเลย
ๆนี่แตกเลยเนาะ
ตกแปะพุ่งยิงก็ไป
เนี่ยครับ ประมาณนี้เลยโอ้เกาะมือ อุ้ย
ก็ มือกินก่อน
เมียจุกเลย
เอาตี
กิน
ของแกหายแล้วเหรออ๋อแกมาโยนของใครเหรอหายอ๋อเขาดึง
ไม่ได้กิน
นั่นหายแล้ว
หายกระมุ่น
นั่น <laughs> มาแล้วครับผม ถึงแต้ม ปลาสร้อย เริ่มจะรู้จักเหยื่อเราแล้วหรอครับนี่
มัน
นี่ครับผม <laughs> สวยงาม ปลาสร้อย
ไปอยากใจลอยมาขึ้นจริง ไม่กินให้เขาล่ะ
นี่ครับใส่ถุงครับใส่ถุง โอ้โหเหยื่อเละ
เละได้กินเร็วอะ
แบบตุกตัวมาหายเลย
มันเร็ว
ในทุนแก วันนั้นนี่
ของผมในลีลาเป็น เดี๋ยวผสมใหม่ถึงที่แข็ง
กินเถอะกินเถอะ เฮ้ย จมจมจม โอ้ยลอยหนีฝูงไปแล้วอะ
ผมผมคุณปีใหม่
<laughs> เขาต้องแบบนี้
คนละสูตร อันนั้นสูตรจักรลาด อันนี้สูตรจักรลาด
สูตรนิคมจะต้องเหยื่ออยู่ข้างบน
เออสูตรนิคมเหยื่ออยู่บนอันนี้สูตรจักรลาดเหยื่ออยู่ใต้ เกมได้ต้องไปไกล ยังบอกกันที่ต้องเป็นไกล ไกล
โอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง โอ้ ผมว่าทุนวิ่งเมื่อกี้เนี่ย ทำไมไม่มีตัวเรา โอ้ดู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 เขาได้มาทีละสอง <laughs> เราไม่โดนจักตัวโอ้โห แย่แล้วแย่แล้ว เอาใหม่เอาใหม่ แหมเขาดึงขึ้นสองเราไม่โดนสักตัวผมผมว่าทุนทุนผมวิ่งนะเมื่อกี้น่ะ
รอยมันจมทำ
อืมเฉียดมันก็เก่งนี่แหละ
เห็นมันจริงนี่มีพาชีวิต ไม่คุยกันไม่ตัวนั้น
เอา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 เขาบ้างเอาเขาบ้าง
ไม่ไปถามคนสวยหรอก
เอาสิ
โอ้ยงานออกขายของเจ๊เนาะ เรารวม ไปนิดเดียว นี่เลย
ตกต่อม หายเลย
นี่เลยแต่มันกิน
<laughs> โอ้ไม่ต้องตีเข้าฝูง
พุงดำๆตรงไหนก็ไปแล้ว
มาแล้วครับผม โอ้ยมุนเองเลยลุงทิน <laughs> ตาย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 
ที่เจที
นั่งปดอีกชั่วโมงนึงกันนี่
ที่เจทีหมดเลยเนี่ย มันคนละสูตรสูตรนี้ของสูตรใช่ครับ นี่ผมก็ยังใส่ฟุก ผมตกกี่เขตนะก็ใส่แบบอ๋อเลยเอาใหญ่เลยไง
นั่นวะมาที่สองเลย
จะทำยังไงอืมปล่อยไปได้ตัวหนึ่งเอาเอาเอา
ปลา
เดี๋ยวไปจะคุมได้ไปกี่จำมือ <laughs> ไม่คุม
เอาเอาเข้าถึงมือ
แกมันไหลลง
นั่นไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
หมุนหมุน ดึงกดเยอะ
นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ <laughs> ไม่ครับผม
สวย
ใส่สวยๆใส่สวยๆ
กูกูไปไหน ผมกูไป โอ้ยพวกคือที่ไม่ใช่เป็นปีมันมืดเลย อยากก็ลงมาผัดพวกทิ้งนี่แหละ
ใช่แหละผมห้าบาทก็ต้องเถียงกันนะนะโอ้ย
ห้าบาทเจ็ดบาทหรือแปดบาทเลย
<laughs> อ้าวจมหนึ่งเออ
ปลากำลังตอมกี่ดำปี
โดนแล้วนี่ ที่จมไม่จมโดนแล้วนี่ไง โดนดอก
ทอง ทองปองโอ้
อุ้ยเกาะกันนี่
มองจะสุดเลยนะ สุดจม มองจะขึ้นแล้วตาย คนยิงจัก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 มาได้ ดอกหอมๆ
ว่างั้นเนี่ยโอ้ โอ้
ใส่กะทิสักหน่อยๆหอมๆมันๆแต่ปลาเป็ดปลาเป็ด
อืม
ที่ตกเลยแต่ผมขี้เกียจไปตก จริงก็หนีเขาเราก็ไม่ไปแหละ
โอ้ เป็นไปทัวร์ไปด้วย
วันเรา
<laughs> โดนไหม บู
มองไม่เห็นตัวเลย จากกระตุกจุกมุด
อืม โอ้ตัวสวยตัวสวย
อ่า
ตัวช่วยๆมาแล้วจ้า
มาที่หลังตัวอะไรพอไป
เอาทำไมทองมันแดงโลงอย่างนี้แล้ว
มันก็ไปลำกันมาดิ ไปลำกันก็ปลายมันทองแดงหมด
มันถูนี่ฮะ
มันไปเชี่ยวกัน
เนี่ย
ไปไข่
ปลากระหนุ่มมันชอบกินหอมนี่
ชอบกินหอมก็ตกหอมตลอด
อืมผมจะต้องไปเพิ่มหัวเชื้อแล้วนะ
ใส่นมหน่อยนึง ใส่วุ้มซุปก็มีแต่หอมปรุ่มเลย
เนี่ย
มามาแซะดีกว่าแหละได้ที่หวายไปกินเลย ปลาบึกลำไอ้ โอ้โหลำสามตัวพอตกคำปลาบึกลำไว้นี่นี่ดิ่งออมบ่อเลย
กระนุนนะ
เอาสายหวานไปตุก
อืม
หวานไปลำมากกว่าหู สายตุกอาจารย์
ว้ายปล่อยป่า <laughs>
พูดกันเหมือนกัน คนสัตว์
ล้างมือเด้อ
อย่างเลย <laughs> ทำไม
ไม่ไหวแล้วกันเสือเละหมด
เดี๋ยวนี้ก็ก็ปลูกแบบนี้แต่ทุกเขตท่าช้างจักรลาที่ปลูกแบบนี้หมด
อืม
ปลูกท่าช้างก็ต่อยตัวใหญ่ๆ ขอเบอร์ห้า
ไอ้ตรงปลาสร้อยฟิชชิ่งอ่ะใช่ไหม
นั่นเลย
นั่นนะนั่นนะมันเวลาถ่ายมันก็ไม่กินดิ
มาเล่นน้ำ เมื่อคืนมีเล่นน้ำเมื่อคืนโอ้สวมสวมสวม สวยโคเป็นหมดปิ้งเนาะเมื่อคืน ฮิปเด็ด
ซื้อมาแต่เมื่อวานนี่
จอม เนียนเนียนอุ้ยไก่ผุดเว้ย
โทษนี่ดีเวลา
<laughs>
จับปีเลยตอนนึงมาต้องชี้
นั่นนั่นไปแล้วโชว์โชว์
บูตะบูมาแล้ว
โชว์
ฉันโดนนาน ตะบูโอ้ไม่เกี่ยวแล้วฉันก็กิน
นี่ ไม่หนึ่งไม่หนึ่ง <coughs> และเราเลาะทุนแค่นี้แหละ โอ้ยมันไม่แม่นเว้ยดูว่ามันเอาขัวผล ถ้าขัวไม่ค่อยได้ผลหรอก หนีฝูง
สายมันยานครับ
โอ้ยไม่กระโดดจบเลยเหรอ กินอย่างโหดเว้ย กระโดดกินมันปลาช่อนอ่ะตุบเลยเหรอ
มันกินแล้วมันกระโดดแล้วพอมันติดเบ็ดแล้วมันกระโดด
โอ้ยสองเลยครับผมจากป่าเลยดูดิ <laughs> ซิวใหญ่
ไปซิว แต่ละพันนี่เป็นแสน
ที่กันนาแกครึ่งชั่วโมง
กินเงินพันเป็นแสน มันเลือกไงนี่
จะไปทอดกินก็ส้มตำคำนี้แหละสั่งส้มตำเขา
ตาหาไม่ยากเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวก็ที่ร้อยมาเรื่อยเลยทีนี้ว่าจะมาแล้ว
เฮ้ย เสียงอะไร
กันอะไร ผมไม่ตื่นเต้นเราเราเคียงแบบนี้ ผมหลอกเบรก
<laughs> แกต้องแกรกนี่
เออแต่เอียดกระโดดปึ้งโดดปิ้วปิ้วปิ้วกระโดดปึ้ง
เตรียมยังก็ไม่ซื้อเปลี่ยนดอก ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนสัญญาณกันขโมย
<laughs>
จะจะของมันเสียมากไม่ได้ใส่นะ
มีตังค์จะมาวันไหนสงสัยจะมามาห้องนี้
เท่าไหร่สามสามบาทเนี่ย
โอ้ยบางล่างก็ตอกเจ็ดสิบกว่าบาทอันนี้สี่สิบกว่าบาท
สามสามบาทสาม
น้ำมันรวมวงน้ำต่อที่แปดบาท
โอ้ห้องเองมีตลาดไม่แพงนะ
ตังตามคน
สั่งสามตัวต่ออะไร
ว่าทำกับสองพันเลย
ตัวละสี่สิบกว่าบาท
เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ตีไกลผดเลย
สั่งมาเดียวเนี่ยโยงหากันหมดเลยเนี่ย
โอ้ยไม่ได้หรอก
โอ้ยเอาลงชุบโอ้โห
เวลาปลากินไม่กี่ลูกกันไหนครับไปโยงถึงกัน มันจะมีที่ถูกทางมันจะมีหลอดไฟพลิกเด้เวลามาหาปลากินน่ะต้องมองเห็นก็ดี
<laughs>
ผมอยู่อยู่ หากินกันไหนผมอยู่
ถ้าใส่พลิกทางเนี่ยจะมองไหม
ผมผมจะเอาติดเอาไอ้วงไว้ไกลๆ
อืม
เอาวงไหนไปติด กินนาแต่เดี๋ยวก็เห็นแล้ว
มาโยน
พี่ขอไม่บ่อยกันแล้ว
จำไม่ได้ของไอ้บอยที่กลับจะนานแล้วจะกลับบาทจะกลับบาทเมื่อจะมันจะ
แม้ว่าเหยื่อมันไม่ได้ความทั้ง ความทั้งเหยื่อ
เฮ้ยจมมีกระโดดหนี
แต่ถ้าคนไม่
<laughs>
ต้องซับ
อีกตัวหนึ่งก็คู่กันกระโดดหนี
สายที่เลี้ยงว่าตัวใหญ่ที่สาย
สายไปนู่น
เดี๋ยวสายไปเลย
จมแล้วจมจมแล้วจมแล้ว โอ้ไม่เห็นอยู่
นี่ละ
โอ้
ได้ต้องมันขาด ขาดเลยเนาะ
หมามันเคี้ยวเหรียญนี่
ทำ
เหรียญนี่เหรียญนี่เหรียญนี่น่ะ เอากินไปเถอะเยอะจริงมัดละ นู่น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  เป็นไง ชิงกันกินมาแต่
จริงจริง
มีผู้โชคดีเพียงสองตัวนี่เอ้า
อ๋อ
โอ้ยโดนตัวที
ไปนั่ง ไม่ไปนั่งดูเขาดู
<laughs> มาสองจ้า
แต่มาไม่อยู่ทางนี้แหละอันนั้นมันฝูงสมัครปลา
อันนั้นฝูงฝูงปลอมเนาะของปลอมนั่นจบแล้ว
ไม่ใช่ฝูงปลากิน
จบแล้ว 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 นี่ไม่มาแล้ว อันนี้แทบไม่ต้องหายใจเลย ลงตุ๊บจิตปั๊บเลย
เบ็ดเลย
สุดท้ายละขอจากสองตัวเด้อมัน
ร้องไหวเลยสองตัวเลยฮะ
ขออย่าที่ดีก็ไม่
อืม สุดท้ายแล้วครับผม มา <coughs> ขอสายนิดเด้อสุดท้ายละ ขอกวนแหละ <laughs>
นี่เราจะเอาสองตัวใครดีที่ได้
จำมันเลยสิ
เดี๋ยวมั้ง
มืดละ
แล้วว่า จำเมียดานว่าว่าเยอะแล้วอะไรว่าที่ดีมีพ่อกูมันมีกูไป
จบละจบละจบละหายละ
มีกูไปใหญ่จังนะ
เดี๋ยวบอกว่าไม่ได้ตัวนะสุดท้าย
ที่ว่าคือไปใหญ่มีเรื่อง
<laughs> โอ้ ไปแล้ว <laughs> สุดท้ายครับผมเหยื่อหมดถุงพอดี ปลาสร้อยฟิชชิ่ง บ้านดอนแซะ
แม้แต่กี่วี
โอ้โอ้
ฟ้ากี่ยาม
หยุดพักเลย
โอ้ได้ครึ่งโลอยู่แล้วนี่
จะกินไงเมื่อเย็นเนี่ยถ้ากิน
<laughs>
กินก็ไม่เกินห้าตัวหรอก
โอ้ยฉันหลายคน
เนี่ย
ฮะ มาโอ้ยเห็นเขาได้กันก็เลยอยากลองมาดู <laughs> พรุ่งนี้จะไปป้าบอนะ
คนนี้ไปนั่งลม
<laughs>
ดูไงก็ได้กัน
ไอ้
กินก็ได้กันก็เลยมาดู
เนี่ยเขาได้กันเห็นว่า คนนั้นใดก็คนนี้คนนี้ใดก็คนนั้น
เออแค่จังเลยทำแบบนี้
ขับไปเยอะ
ไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้
นี่ครับผม
ว่าทำบัตรเขาไว้ไม่
ชุดตกปลาสร้อยทุนลอยจะประมาณนี้ แต่บางคนนะครับก็จะใช้เป็นสายเอ็ดเป็นสายหลัก แต่ลุงทินใช้เป็นสายพี ก็ข้อเสียคือมันจะพันกันนะครับผม มันจะมัด แต่ก็ใช้งานได้ครับผม เก็บเบ็ดครับผม ไปขายของต่อวันนี้ตลาด <laughs>
นี่เป็นหัวใหม่เนี่ย
ขอใหม่ยังไงขอมือสอง
เขาว่าเขาจะมาใหม่หญิงเนาะ
ใช่
ไปตกนะ
เดี๋ยวก่อนครับ
<laughs>
ฮะ
มาใจแผ่ชอบของมือสองเนาะ
ดูตัวก็จะถามเดี๋ยวเมียใหม่นี่เมียใหม่ไงผมสองคนสองคน
อ๋อตะบูจะบอก ของมือสองมันเป็นงานดีกันว่าไง
เดี๋ยวเมียใหม่นี่วะเมียใหม่ยังไงผมสองคนสองคนหรอ
<laughs> เซียนบอย อุ้ยใครวางเบ็ดไว้เลยจะเหยียบไปหัก <laughs> วางยี่นอนก็พื้นเนาะโอ้ นี่ครับผม ไปกลับบ้าน
นี่เด้ของตะบูก็มือแล้ว แล้วก็ปุ๊บ